ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกุมประจำวันที่16จนถึงวันที่31ในเรื่องของการงานการเงินความรักและก็สุขภาพโดยเราจะใช้วิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริงนะครับพยากรณ์จริงนะฮะและเราก็จะใช้ไพ่เทพฮินดูเนี่ยเป็นการขยายเพิ่มเติมว่าสิ่งที่ดีดียังไงและสิ่งที่เสียเราจะแก้ไขยังไงให้อยู่ในทางเลือกที่ดีที่สุดเนาะเอาละเรามาเริ่มกันเลยก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามแล้วตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุแก้วจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างนี้นะครับเอาละเรามาเริ่มกันเลยชาวราศีกุมแน่นอนนะครับถือว่าเป็นหนึ่งในราศีที่น่าอิจฉาที่สุดในปี65นี้เลยนะเพราะว่าดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับนะมากุมลัคนาลักษณะประมาณนี้ก็ถือว่า อยู่ในจุดที่ให้คุณกับดวงชะตาเนาะหลังวันที่8เมษายนย้ายไปก็ไปเป็นเกษตรอีกก็ถือว่าเป็นราศีที่น่าอิจฉามากๆเกี่ยวเรื่องของการเงินก็การเงินกุมลัคนาการเงินทับลัคนาก็จะส่งผลดีเกี่ยวเรื่องของรายได้การเงินการทองในลักษณะต่างๆมีโชควาสนาเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองก็ถือว่า perfect ละดีที่สุดนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าเป็นยังไงบ้างนะไพ่จะขยายยังไง ได้ไพ่โคนันทิเกือบทุกคลิปเลยเนาะ นะก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับนะเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองนั่นหมายถึงว่า โคนันทิเนี่ยกำลังพาพระศิวะไปแต่งงานพระแม่อุมาเทวีเนี่ยคือเรื่องน่ายินดีเนาะนั่นหมายถึงว่าตัวของคุณเองเนี่ยถ้าจะทำอะไรเกี่ยวเรื่องของธุรกรรมการเงินเนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จค่อนข้างที่จะสูงเลยนะแต่ทีนี้เนี่ยท่านใดที่เองยังไม่มีรายได้หรืออะไรคุณลองคิดดูว่าคุณพอที่จะทำอะไรยังไงนะครับทำให้เกิดเงินเกิดทองเกิดรายได้นะเราก็ต้องเขาเรียกขยันหน่อยมันเป็นจังหวะ ปีทองของเราแล้วนะครับนะลองดูซิว่าหารายได้เสริมอะไรได้บ้างลองดูซิว่าคนอื่นเขาทำอะไรกัน ในช่วงนี้อะไรยังไงนะก็ลองดูนะเพราะว่ามันเป็นช่วงที่เราควรที่จะมีรายได้เสริมในลักษณะต่างๆนอกเหนือจากงานประจำนะครับอาจจะเป็นรายได้2รายได้3นะเพื่อทำให้รายได้หรือการเงินของเราเนี่ยขยับขยายนะความรู้เราไม่มีเกี่ยวเรื่องนี้เราก็ลองดูใน Google ลองดูใน แพลตฟอร์มลักษณะต่างๆและประมาณนี้นะครับผมว่าช่วยได้นะก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีแหละนะครับเราหาศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะครับนะมันก็จะได้ทำให้เราเองเนี่ยมีช่องทางในการหารายได้ในลักษณะต่างๆนะก็ถือว่าโอเคถือว่าดีนะเอาละเดี๋ยวเรามาดูดาวเจ้าเรือนคู่ครองไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะครับ ก็ดาวเจ้าเรือนคู่ครองก็ปัตตนิวินาศเนาะนะอึดอัดนะคนที่เข้ามาไม่จริงใจนะนำแต่เรื่องความลำบากเดือดร้อนอึดอัดมาให้ในลักษณะต่างๆนะครับไม่ค่อยจะสู้ดีนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนิดนึงว่า ไพ่จะเสริมเติมแต่งยังไงนะครับ ได้ไพ่วรูหะนะครับ คือไพ่นี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นไพ่ที่เสาะแสวงหา สิ่งที่หรือเป้าหมายเนาะนะครับที่เราตั้งไว้เนี่ยจนเจอ นะครับ ทีนี้เนี่ย ถ้าเรามาเปรียบเทียบกับเรื่องของคู่ครอง นะครับ ปัตตนิวินาศนะครับบางครั้งตัวของเราเองเนี่ย นะครับไปยุ่งกับคนที่ เขาเรียก <laughs> คล้ายๆจะไปแย่งเขาอะอธิบายยังไงดีนะยกตัวอย่างแล้วกันนะสมมติว่าตัวของคุณเองเนี่ยนะครับไปชอบผู้หญิงหรือผู้ชายสักคนนึงนะที่เขา perfect ทุกสิ่งทุกอย่างเลย ดูดีมากแต่ติดปัญหาคือเขาไม่โสดอะ <laughs> เขามีครอบครัวเขามีลูกเขามีเมียเขามีสามีเขามีลูกอะไรเงี้ยนะครับมันแต่ว่าตัวคุณเองยังดันอะอยากได้อะมันเหมือนจะไปแย่งอะเหมือนเราคิดว่าเราดีกว่า นะอะไรประมาณนี้มันก็ค่อนข้างจะออกแนวแบบว่า สิทธิเสรีภาพอะเนาะหรือคนอื่นเขามองว่าอาจจะเป็นลักษณะเราตามใจตัวเองเกินไปก็ได้นะคือไพ่ใบนี้ก็มันเหมือนเป็นไพ่ดึงดันด้วยเนาะนะครับก็ ลองดูแล้วกันนะครับว่ายังไงเนาะเพราะว่าคือไพ่เนี่ย ในพื้นดวงเนี่ย ในโหราศาสตร์เนี่ยเขาก็บอกว่าดาวเจ้าเรือนปัตตานีเป็นวินาศ คือถ้าเรายังดึงดันเป็นอย่างเงี้ยก็จะนำความวินาศมาให้เราก็คือทำให้ชีวิตเราไม่มีความสุข นะหาความผาสุกไม่ได้นะต้องอยู่แบบหลบๆซ่อนๆนะครับต้อง มันก็ไม่ดีเนาะผมว่านะครับก็ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงละกันเนาะในกรณีที่คนเข้าข่ายแบบนี้นะไม่ใช่ว่าชาวราศีกุมจะเป็นอย่างนี้ทุกคนนะอันนี้เป็นการพยากรณ์ภาพรวมแต่ว่าถ้าท่านใดเข้าตรงจุดนี้นะครับเข้าอยู่ในสถานการณ์นี้ก็ลองฟังอย่างที่ผมว่าแล้วกันนะว่า คือถ้ามันเลี่ยงได้ก็เลี่ยงดีกว่านะครับนะอ่ะนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ นะครับเรามาดูดาวเจ้าเรือนนะครับการงาน ก็ต้องบอกว่าการงานนี่ถือว่าเฮงแล้วนะดาวกัมมะไปลาภะนี่คือถือว่าสุดยอดแห่งเรื่องของการงานและจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะค้าขายเนี่ยมองสินค้าปุ๊บอ้าวนะครับสินค้าถูกตาต้องใจนะขายดิบขายดีนะก็คือพวกนี้มีโชคดีเกี่ยวเรื่องของรายได้การเงินการทองประมาณนี้เนาะรวมทั้งการเสี่ยงโชคลงทุนในลักษณะต่างๆก็ถือว่าชาวราศีกุมเนี่ยเป็นจังหวะที่ดีเลยนะเกี่ยวเรื่องของ นะครับการงานการเงินนะอันนี้ถือว่าดีนะกัมมะลาภะนี่คือถือว่าประสบผลสำเร็จนะเกี่ยวเรื่องของการงานมีลูกค้าเยอะมีลูกค้ามากเอาล่ะเดี๋ยวดูที่ว่าไพ่จะขยายอะไรบ้าง ได้ไพ่พระโออัคคีนะครับ เอาละข้อดีแล้วกันข้อดีของไพ่อัคคีเนี่ย เป็นไพ่กระตือรือร้นเป็นไพ่ความทะเยอทะยานแล้วก็เป็นไพ่ที่เขาเรียกว่ากล้าลุยเนาะกล้าแสดงความคิดเห็นกล้าตัดสินใจนะบางครั้งงานบางอย่างเนี่ยต้องการอะไรที่มัน เด็ดขาดแล้วก็รวดเร็วบางงานนะบางงานก็เด็ดขาดรวดเร็วถึงจะให้คุณกับดวงชาบางครั้งต้องทำอะไรที่มัน เขาเรียกต่อสู้กับเวลานะครับให้ทันเวลาอะไรประมาณนี้ช่วงชิงกันลักษณะประมาณนี้ก็จะมีอาชีพบางอาชีพที่เป็นลักษณะประมาณนี้อันนี้คือข้อดีแต่ข้อเสียก็คือให้เราระมัดระวังในเรื่องของการวางตัวนิดนึงนะครับคำพูดคำจานิดนึงแล้วก็พยายามอย่าทำอะไรที่ไปขวางหูขวางตาคนอื่นเขามันจะทำให้วาสนาเราเนี่ยน้อยนะเพราะอัคคีเนี่ยนอกที่จะเผาคนอื่นได้แล้วมันยังเผาตัวเราเองด้วยนะมีทั้งไฟออกจากมือมีทั้งไฟออกจากปากนั่นหมายถึงว่าต้องมีความระมัดระวังรอบด้านนะก็อย่าให้มันเกินขอบเขตอันนี้ดีนะครับเรามีความทะเยอทะยานแต่เราไม่ไปล้ำเส้นใครเราทำในมุมของเรานะ พูดจาอ่อนหวานพูดจาไพเราะนะครับการกระทำด้วยความอ่อนน้อมนุ่มนวลเนี่ยอย่างนี้ถือว่าจะให้คุณกับดวงชะตาเนาะก็จะทำให้การงานของเราเนี่ยประสบผลสำเร็จนะให้ไปแข่งกันในเรื่องของการ take care ดูแลบริการอะไรอย่างนี้ดีกว่าเนาะดีกว่าไปแข่งในเรื่องของอะไรก็ไม่รู้เนาะนะครับเอาละนะก็ถือว่า ก็โอเค นะเดี๋ยวเรามาดูกันเกี่ยวกับในเรื่องของ เขาเรียกว่าสุขภาพกันนิดนึง ตอนนี้ดาวเจ้าเรือนมรณะ นะครับ วิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของถ้าเรามองไปในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บก็คือ อาจจะเป็นในเรื่องของเนื้อที่มันงอกขึ้นมาโรคนะโรคที่มันงอกขึ้นมานะอาจจะเป็นเนื้อร้ายอาจจะเป็นซีสต์อาจจะเป็นอะไรที่มันผุดขึ้นมาอะไรประมาณนี้เพราะมรณะแปลว่าโรคภัยไข้เจ็บลาภะก็แปลว่าสิ่งที่มันงอกขึ้นมาจาก1ขึ้นมาเป็น2มาเป็น3ออกได้หมดเลยเนาะอันนี้ก็คือส่วนที่ต้องระมัดระวังนะถ้าเรามองไปในเรื่องของการเงินการทองก็มีเกณฑ์ที่จะถูกคนเบียดเบียนเรื่องทรัพย์สินเงินทองเงินตรารักษาทรัพย์ไม่อยู่อะไรก็ว่ากันไปนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเรื่องของสุขภาพสิว่า อยากจะเตือนเรื่องอะไรบ้างเนาะ เอาละเรามาดูกันได้ไพ่พระพิฆเนศเนาะนะครับ ไพ่พระพิฆเนศเนี่ยนะครับถ้าเกิดเป็น ถ้าเรามองนะถ้าเป็นโรคอะไรยังไงเนี่ยคุณก็มีเกณฑ์ที่จะ หายได้นะครับนะด้วยการดูแลตัวเองอย่าปล่อยให้ตัวเองอ้วนจนเกินไป <laughs> นะอาจจะเป็นเบาหวานได้เนาะนะก็คนไหนที่รู้สึกว่าตัวเราเองเนี่ยน้ำหนักมากนะก็ลดแป้งหน่อย นะหรือบางคน หาเวลาออกกำลังกายบ้างสักนิดสักหน่อยนะบางคนนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอก็ หาเวลานอนเอาในช่วงของโกรทฮอร์โมนอ่ะช่วงประมาณ 4 ทุ่มถึงตี 2อะไรประมาณนี้นะครับก็ดูแลตัวเองนิดนึงนะครับก็ทุกคนจะรู้ว่าตัวเองเราเนี่ยบกพร่องนะเกี่ยวกับเรื่องอะไรประมาณนี้เนาะเราก็ค่อยๆแก้ไปนะแล้วก็หลังจากแก้แล้วก็มีโอกาสที่จะสำเร็จเพราะองค์พระพิฆเนศเนี่ยท่านเป็นเทพเจ้าแห่ง ความสำเร็จตั้งใจที่จะทำอะไรแล้วมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จค่อนข้างจะสูงเนาะนะครับนะเอาละนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยแวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างมากนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงแล้วนั่นแหละเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ